สู่ผู้สุคนกับผม มาแล้วพี่น้อง ลาวพัฒนาเลขมีที่มา วันพุธที่ยี่สิบห้ามิถุนายนสองห้าหกแปด มาเบิ่งผลลาวพัฒนาเมื่อคืนนี่กันก่อนพี่น้อง ลาวพัฒนาเมื่อคืนนี่ เลขบนมันออกกัน หนึ่งสองหกเลขล่างก็คือหนึ่งหนึ่ง เลขมันเป่ามันเบิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เลขมีที่มาบัด หนึ่งหกบัดมีอยู่เนาะพี่น้อง บัดสองหก สองหกบัดบ่มีเนาะพี่น้องบ่เข้า เลขวิ่งกับเข้าตัวร่องเพิ่นไปเน้นเจ็ดพุ่น เพิ่นก็เน้นเจ็ดจับคู่ก็เน้นเจ็ดสองเลขบัดออกกันหกสองเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งเนี่ย เลขมีที่มาไหมพี่น้อง แต่ว่าเลขวิ่งเพิ่นเข้าเจ็ดอยู่ เลขวิ่งน่ะเห็นบ่ เจ็ดกับหนึ่ง เพิ่นไปเน้นเจ็ดพุ่น ส่วนจับคู่ก็มาเน้นเจ็ดสองเจ็ดสามพี่เลขบัดออกหก หกสองเนาะพี่น้อง ผิดแต้มหนึ่ง แต่ว่าเลขวิ่งนี่เข้าหนึ่งอยู่พี่น้องเลขมันออกหนึ่งหนึ่ง บัดหนึ่งสองหนึ่งสามก็มีบ่มีแต่หนึ่งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเลขเป่าเพิ่นบ่จับจักเทีย คันเลขเป่าเลขเบิ้ลนี่ห้วย หลุดหมดแล้วเข้าแต่สร้างคมผู้เดียวแล้ว สร้างคมนี่เข้าบนล่างเนาะพี่น้องเนาะของสร้างคม นี่แหละพี่น้องหลักฐานของเก่า เลขมีที่มา เราก็มาตามกันต่อวันพุธที่ ยี่สิบห้าเนี่ย วันพุธที่ยี่สิบห้า เลขมีที่มาก็หลุดสองงวดเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆหลุดสองงวดแล้ว แต่เลขวิ่งเขาอยู่พี่น้องเลขวิ่งเขาหนึ่งอยู่ หลุดไปสองงวดแล้วเลขมีที่มา แต่เลขวิ่งบ่หลุดเลขจับคู่มันหลุด วิ่งบนล่าง สี่ สี่กับแปด โอ้หนึ่งสิบอยู่บ่เนาะพี่น้องเอ้ย เห็นบ่เลขมันออกสองสองสองก็ยังอยู่ บาดนี้ออกหนึ่งหนึ่งหนึ่งสิบอยู่จักตัวอยู่บ่ จับคู่สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่เจ็ด แปดศูนย์ แปดศูนย์บ่เห็นมาจากเทียเนาะพี่น้อง แปดศูนย์นั้นเป็นเลขอย่างคือบ่เห็นมาจากเทีย แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม เลขสามตัวมันก็ให้มากคือเก่าพี่น้อง บ่แตกสามตัวจักเทีย สอง สี่ หนึ่ง เลขวิ่งพันได้วงกลมเด้อพี่น้องเด้อ เก้า แปด สอง ส่วนตัวเน้นงวดที่แล้วเพิ่นเน้นติดเจ็ดมันเนาะพี่น้องงวดนี้เพิ่นเน้น ติดสี่ เลขวิ่งเพิ่นก็เน้นสี่แล้วพี่น้องเด้อ เน้นติดสี่ติดแปด งวดนี้แปลกประหลาด งวดที่แล้วเพิ่นเน้นติดเจ็ด เน้นติดเจ็ดหมด งวดนี้เน้นติด สี่ติดแปด แสดงว่ามักทั้งสี่ทั้งแปดที่นี่เพิ่นแสดงว่าเพิ่นมักทั้งสี่ทั้งแปดที่พี่น้องนี่ เพิ่นเน้นทั้งสี่ทั้งทั้งเน้นติดสี่ติดแปด อันนี้ตัวเน้นของเพิ่นนี่ เอาพี่น้องเขาแคปหน้าจอครับผมเดี๋ยวขีดทวน ลาวพัฒนาเลขมีที่มาวันพุธที่ยี่สิบห้านี่ บนล่างเพิ่นให้วิ่งรูด สี่กับแปดเพิ่นเน้นสี่ร่องแปด สี่ศูนย์ สี่หนึ่งสี่สองสี่สามสี่เจ็ด แปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองแปดสามเลขสามตัวมันสองสี่หนึ่ง เก้า แปดสอง เด่นที่ สี่หนึ่งแปดสองนะพี่น้องได้อเอาแคปหน้าจอตามนี้ครับผม ถ้ามักกะจัดถ้ากัดกระพาน เอาขอบคุณอาจารย์ในไลน์ครับผมขอให้พี่น้องเฮามันหมานกันสู่ผู้สุขคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องได้กดไลค์กดฟรีบ่ได้เสียเงินดอก เอาสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม